สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้จะพามาชมน้องทูนหัวพี่เมย์ไปเมื่อกี้เองค่ะ นี่คือมุม เมื่อกี้วิ่งไปวิ่งมาอยากไปกับน้าโมมี ไหนแกงหกตัวมาเล่นกับ พี่ทูนหัวหน่อย ไปไหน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  มานี่มา มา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  อืมพี่ดาด้า พี่ดาด้าเล่นกับน้องทูนหัวแล้ว น้าเมย์ไปแล้ว ไหนน้าเมย์อยู่ไหน ไหนน้าเมย์อยู่ไหนล่ะ โอ้ อยากไปกับน้าเมย์ โอ้วิ่งจน หางจุด หางชี้เลยอยากไปกับเขา เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เยอะ เยอะเอาบอลมาเตะไป ไหนบอลหนูอยู่ไหน เอาบอลมาเตะตอนยามยามยามเย็นเย็นค่ำค่ำอากาศเย็นเย็นไปละไป เอาบอลให้น้องหน่อยละ แม่ซากุระ ไหนไหนไหนน้าเมย์อยู่ไหน อืมอยากไปกับน้าเมย์ เยอะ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  เยอะ เยอะ หาแต่เพื่อนเล่นแหละเพื่อน หาแต่โมเล่นแหละเพื่อนนี่ เอ๊ะ เยอะเยอะ เยอะจะแม่นเขามัก เล่นคัก ดูดูประตูประตูหลุด เอาบอลมา นี่ เตะเลยเตะ เตะ เออ เตะเอาเล่น เล่นเลยอากาศเย็นสบายมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาออกให้ได้ อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว ยุยุ ยุยุ เอากดกดกด เอาเตะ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 เออดูดูวิ่ง อ่าอ่านั่งนั่งวิ่งมาวิ่งมาให้น้องวิ่งตามเลย อ่ะเตะเตะ เยอะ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 อัดอัดอัด อัดเข้าไปครับ มืดแล้ว แม่ซากุระไม่อยากให้ลูกเล่นดูดูวนวน เอ็ม โย ห่วงลูกเกิน ไม่ให้ลูกเล่น เอาเตะเลย ลูกเขาอยากเล่นก็ไม่ให้เล่น เนาะจักเป็นหยังห่วงเห็ดหยังเขาเล่นบอลเขาบ่ได้ไปใส่เออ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  เออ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  ไม่มีใครทำอะไรลูก แม่หรอก ลูกอยากเล่น มาละมาเตะมา เออ เออ เล่นให้สบายใจไปเลย นาเมก็เพิ่งไปเมื่อกี้นะคะ เล่นบอลต่อครับ ผมจะเล่นบอลต่อครับ เออเออ เออ เออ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 แม่เหยียบแตกเด้อ <laughs> แม่ก็จะรอโอกาสเหยียบ <laughs> ลูกก็อยากเล่น เออเออเออมืดแล้ว มืดแล้ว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  จ้าพูดผิด พูดไม่ถูก ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เขาเรียกว่าฉวยโอกาสดาด้าบอก <laughs> ไหนแกงหกตัว เดินเพ่นพ่านเต็มไปหมด ไปไหนก็มาตาม ใช้บ่อนดิ โว้ ไปอยู่หยังบนนั้นมันแน่บ่เห็นเบิ่งแม่ซากุระ เขาเครียด ว่าเอาบอลให้ลูกเพิ่นเล่นเขาเครียด เออ <laughs> เพิ่นเกลียดให้คนว่าเอาบอลให้ลูกเขาเล่น เยอะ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  เยอะมามามา มากลางแจ้งมาละ มันมืดมุมนั้นมืด เยอะกันง่ายเยอะ เยอะหนุ่มน้อยเยอะ เยอะผู้บ่าวเด้อเยอะเยอะผู้บ่าวซ้ำหน่อยเยอะเออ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  เออเออเดี๋ยวก็แม่โมโหอีกแล้วนั่น ค่ำแล้วมืดแล้วค่ะ ไฟเปิดหน่อยวันดิกเปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อยค่ะ อืมเยอะ อืมเยอะ เยอะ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  ไหน เออ เอาออกให้ได้ เอาออกให้ได้เด้อ ใส่ โอ้ยเมื่อยเลยนี่ คือสิเมื่อยเนาะ นั่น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  จะได้นอน สบายสบายและออกกำลังกายยาม เย็นนะคะ เอาออกให้ได้ เอาออกให้ได้เด้อ เออ เยอะ เยอะ หมดแรงหมดแรงเออหมดแห้งแล้ว ได้ หมดแห้งแล้ว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเยอะไปอยู่เห็นยังมุมนั่นเยอะมันมืด แม่บ่เห็น ออกมาละ เดี๋ยวแม่เหยียบเด้อน่ะ เออเออเออ ลุงมึงเขาเขียดน้ำข้นเอาลูกบอลให้เพิ่นเล่น ให้ลูกเพิ่นเล่น อืมอืมอืม อืม อืม เออ เออ เมื่อยแล้วอุ่น เมื่อยเลยได้นั่นเก็บเลย เก็บจูนเดาะเลยเขาไม่ให้ลูกเขาเล่นแล้วค่ะ <laughs> หมดเวลาแล้วเขาว่า <laughs> นู่นส่งให้ควานบิ๊กแล้ว มาเยอะละเยอะเยอะเยอะมาเล่นกับยายมา มายายสิพาเล่นมา ดู เหนื่อยเหนื่อยแล้ว หมดเลย เยอะ มามามาเล่นกับยายก็ได้มา มาแม่ไม่ให้เล่นบอลก็เล่นกับยายเนาะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม วันนี้ก็อาบน้ำให้เพิ่นสองเทื่อ เออ ได้อยู่ สวัสดีครับก่อน ไหน เยอะเยอะนู่น นู่นควานวิกจะไปไหน ควานวิกจะไปไหน ไปขนหญ้า เอาสับปะรดควานเขียวให้ไปเอาที่บ้าน อันแล้วหมูเพิ่นนี่มามาเฮ็ดหยังนี่หมูเพิ่นนี่โอ้ยจังแม่นเนาะ ไปไหนก็ไปนำ เยอะเยอะเยอะ เยอะเบิ่ง เบิ่ง ไปไหนไปด้วยนะคะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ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  เยอะ นู่นนู่นนู่นเล่นกับ น้องทุนหัวนู่น เล่นกับน้องทุนหัวมาเล่นทำไมกับยายโอ้ยมาเล่นเฮ็ดหยังกับยายนี่ ปุ่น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 นี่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  มา นี่มา เล่นกับ เล่นกับพี่ไหม หืม หืมหนูจะเล่นกับพี่ๆไหมนี่ พี่ๆแกงหกตัวมานี่ นี่ นี่ ดู ดูเขาเล่นแบบสบายใจมากค่ะ เล่นแบบมีความสุขมาก <laughs> มีพี่น้องอยู่ด้วยกัน นี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีเพื่อนเล่นนี่ เยเย เย ไหน ได้อะไรน่ะ หืม ไหนยายดูสิ หืม เอาอะไรใส่ปากมานี่มานี่ก่อน ทูนหัว เร็ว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  มานี่ก่อน เยอะเยอะละเยอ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 ะโป้เยอะ เยอะเยอะเวนทองเยอะ เย้ แม่ซากุระนี่ห่วงลูก หมา เขากลัวหมาจะไปกัดลูกเขา นี่ค่ะ เห็นลูกหมาไม่ได้ ขอโทษขออภัยนะคะ เอากระเป๋าเก็บก่อน สะพายกระเป๋าด้วยค่ะเมื่อกี้ ไหนดูหนูดูเอาอะไรเข้าปาก ไหนยายดูสิ เยอะ เย้ ก็ติดคอหรอกอะไรจับอะไรไม่ได้เข้าปากหมด ใส่เบิ้งเอายังเข้าปากวังหนึ่ง โมเต ถ่ายรูปน้องหมา เอาอะไรยัดใส่ปาก นี่ขยะนี่ห้ามเล่นเลยเออแม่หนู มักเล่นแต่ของจังสี่ละพ่น ของบ่ให้เล่นมักเล่นมา โอ้ยบ่มีผู้ใดเอาลูกไปเด้อแม่ซากุระ จังแม่นเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ครับ เชิญแม่แม่มาชม ผมด้วยนะครับ เดินหันหลังไปเลย ดูท่าเดินเขานะคะ เหมือนจะเหนื่อย เล่นแรงมากเมื่อกี้ พี่โมเมน้าโมเมมาก็แรงมากเมื่อกี้ ก็เลยดูเหมือนจะเหนื่อยเหนื่อย หมดแห้งเนาะ เยอะเบิ่งผู้บ่าวสมหน่อยเป็นเบิดแห้ง เยอะ เอ๊ะ มาละมา มา เล่นต่อ เอาเอานี่ นี่ นี่พี่ๆอยู่เต็มไปหมดนี่เห็นไหมเห็นไหม อ่ะอ่ะมาถึงแล้วมาถึงแล้ว อ่ะเข้ามาเข้ามา อ่ะเข้ามา ดูแม่ซากุระ ไม่กัดหรอกยายอยู่ด้วย โอ้ ย่านกัดลูกเพิ่น สวัสดีครับ แม่แม่ครับ หมดแห้งแล้วได้เพิ่นหมดแห้งแล้วได้ หมดแห้งแล้วบ่ละ ฮะ แม่ก็บ่ให้เล่นเนาะ สงสัยจะนอนแบบ หลับ ท่าไหนท่านั้นนะคะวันเหนื่อยวันนี้เล่นแรงมากค่ะ บึง บึงบันถ่ายบึง <laughs> โว้ เป็นไร เยอะ เป็นหยัง บ่ได้เอาไปดอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน เอ้ยคันบ่มีกล้วยแล้วบ่เฮ็ด เด็กเพิ่นนี่ คันมีกล้วยแล้วเสียงหวานจ้าจ้าอยู่นั่นแหละ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่พังซากุระและน้องแหวนทอง ช่อง พังซากุระ ควานบิ๊กนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ไหน โว้ พี่เก้งหกตัวมา ทักทายเลยเหรอ อู้ถ้ายายไม่ไปก็บอกไปด้วยจ้ะนี่คันยายอยู่ก็อยู่นี่แหละ คันยายไปก็ไปนั่ง โอ้โอ้โอ้ ไหน เป็นหยัง ฮะ เป็นอีหยังเนี่ย ฮะ เอ้ย โอ้เพิ่นโตน้อยยังยังย่านเพิ่นอีกเนาะ เจ้าของโตใหญ่กว่าเพิ่นก็ยังย่านเขาอีก เออ เขาไม่ได้มากัดเด้อเขามาเล่นน้ำ ก็มาเล่นน้ำตัวหลา เพิ่นอยากเล่นน้ำนี่ เยอะเยอะไปแล้วไปแล้วไม่สนใจแล้ว เยอะบ่งึดเด้อปะนี่ เบิ่ง เมื่อย <laughs> ไปหมูเฮา ไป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 กับยายต่อไป โอ้ยมืดค่ำแล้วไปละไป ดูดู ดูยังเล่นต่ออีกยังเล่นต่ออีก <laughs> ค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง พังซากุระ และควานบิ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ